จากจิตธรรมดาที่หลงทางโลกอยู่ ที่ค่อยเป็นค่อยไปกลับกลายเป็นจิตที่อาจที่หาญที่ผาดโผน เพราะจิตมันรวมใหญ่ ถ้าจิตยังไม่รวมใหญ่ก็เออค่อยเป็นค่อยไป ปฏิบัติค่อยเป็นค่อยไปเล็กๆน้อยๆถึงไหนก็ตามก็ถึงแค่นั้นแต่เมื่อจิตมันรวมใหญ่พลิกสัญญา พลิกทุกสิ่งอย่างอากัปกิริยาเปลี่ยนไปทั้งหมด จากผู้ที่ขี้ขลาดตาขาวกลายเป็นผู้กล้าผู้อาจผู้หาญนี่ถึงขั้นระดับนั้นนะ ก็หลวงตาเทศวายนี่หลวงปู่มั่นเทศวายนี่จะว่าไงไหนบอกว่าเป็นศิษย์หลวงตาไหนบอกว่าเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น เราคงจะเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูอาจารย์มานั่นท่านอยู่เข้าฝันตลอดนั่นแหละ โอ้กว่าที่จะซัดมันได้นะ ขณะที่จิตมันรวมใหญ่ ปิดทางโลกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ปานนั้น มันก็ยังกบฏคืนอยู่ที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี ต้องสละตาย เป็นเกือบเดือนดูที่ ข้าวกินไม่ได้น้ำกินไม่ได้อ้วกออกหมด ในโลกทั้งแปดขุมที่ว่าทุกข์หลวงปู่ทุกข์มากกว่าอัตตกิลมถานุโยคหลวงปู่ผ่านมาทางนั้น ใครจะสละเป็นสละตายมันหลวงปู่ได้หรอเอ้าไม่พิจารณาดูที่ ก็ประวัตินี่ชี้ประวัติพ่อครูอาจารย์ แต่ละรูปแต่ละรูปมันกินใจหลวงปู่ไงยิ่งพุทธประวัติ ที่เป็นประวัติของศาสดาเอกของไตรภพคือพระพุทธเจ้า เห็นไหมล่ะลูกนั่น นั่นเลย ว่าทำไม หลวงปู่จึงอาจจึงหาญ นี่บิดาหลวงปู่นะมารดาหลวงปู่คือพระพุทธเจ้านะ ผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ดีเหมือนหลวงปู่ปั้นภูริโตเหมือนหลวงตาบัวอย่างนั้น เหมือนหลวงปู่แหวนอย่างนั้นเหมือนหลวงปู่ตื้ออย่างนั้น เหมือนหลวงปู่ขาวอนันต์ละโยอย่างนั้นเหมือนหลวงปู่ชอบฐานสโมอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติตาม ก็จะเห็นจะรู้ตามนั้นตัดสินปัญหาลงในปัจจุบันได้ นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้านะลูกนะ ไม่ใช่ธรรมะ ที่จะบอกว่ามาสร้างโน่นสร้างนี่ สร้างโบสถ์สร้างศาลามาสร้างบารมีค่อยเป็นค่อยไปเออยกไว้เราไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่สำหรับพระรูปนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ทำบทบาทไหนที่จะต่อมรรคต่อผลทรงมรรคทรงผลได้รวดเร็วที่สุดไปจุดนั้น หลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้ ไม่มีคำว่าผิด ทำผิดวินัยเวกแนวออกไปจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นบิดาผู้เป็นมารดาผู้เป็นศาสดาของตัวเอง หลวงพ่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพากระทำมาจะว่าไงล่ะพระพุทธเจ้าพากระทำมาจะว่าไง ถ้าเราไม่กระทำต่อแล้วเขาจะกระทำ จะให้ศาสนาไหนมาทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยถ้าพวกเราไม่ช่วยกัน พระเถรเณรชีบาสวิกาต้องช่วยกันที่ลูกเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือรักษา ปกป้องและปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน เสื่อมก็เพราะพวกเราทำเสื่อมนะลูกนะ เจริญก็เพราะพวกเราทำเจริญ อย่างนั้นเราจึง เอเป็นศิษย์หลวงตาบัวตั้งแต่เป็นฆราวาส ยิ่งจิตเรารวมใหญ่อุ้ยตอนนี้เราไม่ได้สงสัยพ่อแม่ครูอาจารย์ สายป่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามศีลสมาธิปัญญาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเราไม่สงสัยเลยนะ เวลาที่เรามาสู้ทุกข์สู้ยาก อยู่ที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีอยู่เกือบเดือน ผลสุดท้ายก็ถึงวันอวสานของการยึดมั่นถือมั่น เห็นไหมล่ะ สติกำลังปัญญา รวมกันอยู่ในปัจจุบัน ถอดถอนการยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้มี พ่อไม่ให้มีแม่ไม่ให้มีคนรักคนชังใดๆเห็นไหมล่ะป้างเลย เมื่อสัญญา จำได้หมายรู้ ในอดีตชาติชั่วกับชั่วกันประมาณกับประมาณกันไม่ได้ที่ยึดมั่นถือมั่นได้ถือมั่นมานี่ ที่มันหมุนติ้ว เป็นเกลียวอยู่ในจิต อยู่ในใจนี่ขาดสะบั้นออกจากกัน นั่นเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรนี่เพราะเขาเพียรกล้าเพราะการสละเป็นสละตายนี่อย่างนั้นขาดไม่ได้ ขาดจาก กิเลสดำกิสนา ขาดจากสมมุติ ทั้งดีทั้งชั่ว เมื่อใจนั้นขาดไปท่านเรียกว่าดับทั้งโลก นั่นแหละเมื่อดับทั้งโลกแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว จิตทะลุโลก จิตทะลุจักรวาล สว่างไสวอยู่อย่างนั้น ไม่มีที่หมาย เห็นไหมล่ะ ไม่มีอะไรที่จะมายึดจิตที่มันสว่างไสวที่ขาดจากสมมุติตัวนี้ได้ หรือเจ้ายังไงล่ะในภาคปฏิบัตินั้น ปฏิบัติไม่ถึงจะไปสอนการหายบานอะไรมันก็สอนไม่ได้นะลูกนะมันต้องเอาความจากความจริงที่ออกสอนตำราก็สักแต่ว่าตำราเห็นในตำรากับเห็นตามความเป็นจริงไม่เหมือนกันต่างกันละฟ้ากับดินศีลในตำรากับศีลในภาคปฏิบัติ สมาธิในตำราสมาธิในภาคปฏิบัติ ปัญญาในตำราปัญญาในภาคปฏิบัติศีลวิสุทธิในตำราแต่ศีลวิสุทธิในปฏิบัติคนละอย่าง สมาธิก็เช่นเดียวกันปัญญาก็เช่นเดียวกันคนละอย่างนะลูกนะ เราคิดว่าจะรักษาแบบแผนไว้เออพ่อแม่ครูอาจารย์จะรักษาแบบแผนของหลวงตาไว้ที่สวนแสงธรรมเราจึงอยากไป กระตือรือร้นเมื่อหลวงพ่อสุธรรมอาราธนานิมนต์ ปีที่แล้วก็หลวงท่านพระอาจารย์กอไผ่เขานิมนต์แต่เรายังไม่พร้อม ปีนี้เราพร้อม เราจึงไปด้วยความพร้อม พอไปแล้วงานก็เลยกล่อยดังที่เห็น ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น คิดว่าจะมีครูบาอาจารย์ที่เป็นแบบเป็นแผนเป๊ะเป็นพิมพ์กับหลวงตาบัวเหมือนกับหลวงตาบัวเป็นพิมพ์เป๊ะหลวงปู่มั่น เป็นผู้คุมสถานการณ์ คุมหมู่คุมคณะคุมลูกศิษย์ลูกหาให้อยู่ในความสงบมันนี้เป็นเหมือนที่เราคิด ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นนะ อ๋อพ่อแม่ครูอาจารย์จากไปลูกศิษย์ลูกหาเสื่อมแล้วจากพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่ไปโน่น หลวงปู่ไม่เคยเป็น กี่ปีละตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลวงตาบัวเข้าฝันตลอดจากสี่สิบเก้ามาไม่เห็นหลวงตาบัวอีก เราก็คิดที่จะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายเพราะเราไม่สงสัยแล้วซึ่งพ่อแม่ครูอาจารย์ เห็นไหมล่ะไม่คิดจะออกมา ถ้าจะบอกว่าอะไรล่ะตามภาษาที่เราพูดนะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นอาจารย์นี่ภาษาบ้านเรา ภาษาในคำสอนผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมที่หลวงปู่มั่นสอนแล้วก็จะเห็นหลวงปู่มั่น ผู้ใดเห็นธรรมที่หลวงตาบัวได้สอนได้บอกได้สอนดีแล้วก็จะเห็นหลวงตาบัว เพราะเราไม่สงสัยแล้วนี่ เราไม่สงสัยหลวงตาบัวแล้วนี่ เมื่อเราไม่สงสัยเราก็อยู่อย่างปกติ ไม่ใช่สอนธรรมดานะสอนแบบเข้มข้น นี่เปอร์เซ็นต์ นี่ออกจากกามแบบนี้นี่ออกจากขันธ์ห้าแบบนี้ พิจารณาตัวนี้ออกจากตัวนี้เข้าสู่ตัวนั้น ขณะที่เราอยู่ภูชีฟ้านี่ นี่พ่อเลี้ยงอุทัย แม่เลี้ยงแม่ก็มาอยู่นี่ไง สมัยนั้นเท้าเราเปื่อยหมดก็ถามอุทัยที่ ถามเจ้าแม่มที่ เป็นผู้ประถากเราสมัยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม เท้าเราเปื่อยหมด จนเจ้านี้เอายามานวดให้ตลอดเจ้าอุทัยนี่ ระดับไหนล่ะ เดินเหินแทบไม่ไหวแต่หลวงปู่ยังไปบิณฑบาตใช้ไม้เท้ายันไป มาอยู่กับผมนี่ไม่ต้องห่วงหรอก หลวงพ่อหลวงตาไม่ต้องบิณฑบาตผมดูแลได้เพราะท่านอาพาธไม่ละ ถ้าไม่บิณฑบาตเฮาก็บ่ฉันละ ใช้ไม้เท้ายันลงจากภู ที่เป็นที่พักเก่าๆในสมัยนั้นที่ภูชีฟ้าเดี๋ยวนี้เจริญแล้ว มันไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวนี้อำเภอกระนวนไม่เจริญเท่าภูชีฟ้า ความหรูหราฟู่ฟ้า สู้ภูชีฟ้าไม่ได้ นี่แหละว่าทำไมเราจึงไม่อยากไป ถ้าไม่มีสองผัวเมียผู้ประถากเรานี่ เราเห็นความเจริญนั้นเราคงไม่ไปอีกนะ แต่เราคิดถึงอุปการะคุณที่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณได้จนปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราจึงคิดที่จะ กลับไปสงเคราะห์สองผัวเมียที่ภูชีฟ้า ประกาศให้เห็น ประกาศให้รู้พูดให้ฟังว่าบั้นปลายสุดท้ายจะมาตายอยู่ภูชีฟ้า ที่ถ้ำเสือ อยู่ที่บนสันดอยภูชีฟ้าที่มี ได้ภูชี้ไปทางประเทศลาว นั่นแหละ ไม่มีคนรู้จักถ้ำมีแต่พราน เรานี่ภาวนาเก่งนี่ในสมัยก่อนนี่ไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้โอ้กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็โอ้แก่แล้ว เนี่ยนะถ้ำตรงนั้นเหมาะสมที่สุดเรียกว่าถ้ำเสือ เป็นสถานที่ที่ครูบาอาจารย์มา ละขันอยู่ในถ้ำนั้นซึ่งเป็นพระอรหันต์หลายรูปแล้ว เราจึงคิดที่จะกลับไปทดแทนบุญคุณสองผัวเมียนี่ที่ภูชีฟ้าที่อุปถากเราปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม แล้วก็จะตายที่นั่นโดยที่จะไม่กลับลงจากดอยไม่ให้ใครทราบว่า เรา เป็นพระระดับไหน อย่าคิดอย่างนั้นจึงตัดสินใจออกจากคูเมืองนะ เมื่อการอาพาธได้ส่างซาไป เป็นนิ้ว ภาวนาล้วนๆ ธรรมโอสถ ใช้การทำจิตภาวนาอย่างเดียวตายก็คือตายสละตายจนนิ้ว ไหลออกมาถ้าพูดกระโถนนี่เต็มกระโถนนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ พอเห็นนิ้วออกมาจน เกือบเต็มกระโถนนี่ เราก็หมดแรงพอดีคลานจากห้องน้ำ แล้วก็สลบ มารู้สึกตัวขึ้นเมื่อ ฝนสาดเข้าไปในที่พัก ไม่มีที่อะไรที่บังนี่ แล้วอยู่งั้นเขาเรามีความสุขที่สุดนะภาวนาล้วนๆโอ้อาพาธมานี่เขากินน้ำตามป่าตามเขามาตลอดฉันน้ำตามป่าตามเขามาตลอดนี่ น้ำก็อยู่ในภูนี่ลูกเนี่ยถ้าหินย้อยนี่มันจะเป็นน้ำหยดลงมานี่พอเอาขันมาวางปั๊บนี่เอาแก้วน้ำมาวางปั๊บถ้าไม่ฉันปั๊บ มันก็จะเกาะ ด้วยหินปูนเต็มขันนั่น ถ้าเอาขันตั้งไว้สักปีหนึ่งกลับมาดูขันก็จะเป็นรูปเฉยๆโดยที่หินปูนจะครอบในแก้วในขันในอะไรหมดในวัสดุนั้นๆเราก็อยู่งั้นนี่แล้วก็ฉันน้ำอย่างนั้น แล้วไม่คิดที่จะรอด รอดมาทำไมเดี๋ยวมันก็จะตายอยู่นั่นไม่มีประโยชน์ใดๆนั่นตายแล้วก็คือจบในป่าในเขาเราเป็นอย่างนี้เราเอาปฏิปทาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นหลัก เห็นหลวงตาบัวนั่นน่ะ ผู้เลิศผู้ประเสริฐที่หลวงปู่ล่าเขมปโตวัดภูเจ้าก็เทศเสมอหลวงปู่ก็นั่งอยู่นั่น ในสมัยที่ไปกราบหลวงปู่ล่าเขมปโตภูเจ้าก็นี่ลูกหลานไม่เคยเห็นหลวงปู่มั่นใช่ไหมล่ะเพิ่งเกิดนี่ไปดูหลวงตาบัว เป๊ะเลยนั่นหลวงปู่ล่าเขมประตูภูเจ้าก็ แล้วก็ไปเรื่อยนี่ไปกับพ่อเกียรติพ่อประเสริฐเจนร่วมจิตนั่นแล้วก็ไปเรื่อยๆนี่ ไม่ใช่ว่าเราเป็นบ้าอยู่ทางโลกนี่ เราปฏิบัติธรรมตลอดตลอดตลอดเราเข้มข้นในภาคปฏิบัติตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเพราะเราเป็นคนจริงนี่ ถ้าพระรูปไหนจริงจังนี่เราจึงจะกราบถ้าพระรูปไหนไม่จริงจังเราไม่กราบกราบทำไมไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะหลวงปู่เป็นนักเป็นฆราวาสโน่น หลวงปู่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ตั้งแต่เป็นฆราวาสพระ ถือศีลไหมล่ะ เห็นไหมล่ะยังกินเหล้ายังกินข้าวทุกเวลาจะให้หลวงปู่กราบเลยแต่นี่เป็นฆราวาสไม่มีทางอะ ถือว่าพระมหาโจร พวกนี้ปล้นศาสนามาตลอดตลอดหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่หลวงปู่ไม่กราบ อุบาสก ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อพระ เป็นพระทุศีล เป็นมหาโจรปล้นศาสนาต่างกันละฟ้ากระดิษไหมล่ะแต่นี่เป็นฆราวาสนั่นน่ะหลวงปู่จะกราบทำไมล่ะ นั่นกราบพระสุปฏิปันโนผู้เลิศผู้ประเสริฐดีกว่ามันยังยังดีกว่ายังมีความสุขกว่าปฏิบัติตามพ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าผู้ที่เราแน่ใจตายใจว่าท่านทรงมรรคทรงผลนี่เลิศประเสริฐเนี่ยหลวงพ่อเป็นอย่างนี้ ใครจะว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสโอ้ยเราไม่เข้าไปเรากายนะลูกนะ คือเราเสมอต้นเสมอปลายของเราด้วยภาคปฏิบัติ เชื่อองค์หลวงตาบัวพอเชื่อหลวงปู่ล่าเขมประตูวัดภูเจ้าก็ว่า ถ้าอยากจะเห็นหลวงปู่มั่นไปดูหลวงตาบัว หลวงปู่เอาจุดนั้นเลย อย่างนั้นหลวงปู่จึงฟังเทศฟังเทปการเทศหลวงตาบัวตลอด นำข้อวัดปฏิบัติมาประพฤติปฏิบัติ อยู่ตลอดตลอดนั่นแหละผลสุดท้ายจนจิตเรารวมใหญ่นั่น หลักของใจเกิดปิดอบายภูมิ ไม่มีคำว่า กลับเข้าสู่อบายภูมิอีกรู้ตัวยังไงว่าปิดอบายภูมิเพราะไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัย ไม่สงสัยเรื่องบุญเรื่องบาปไม่สงสัยเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ ไม่สงสัยเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่สงสัยเรื่องมรรคผลพระนิพพาน แน่ใจตายใจว่าพระอรหันต์มีมรรคผลพระนิพพานมี จึงเป็นการปิดอบายภูมิอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นไหมล่ะตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นแล้วจะอยู่ทั้งโลกได้ไงล่ะ หมู่ก็แค่นี้ นักปฏิบัติธรรมก็แค่นี้พระก็แค่นี้ นั่น ถ้าจะกราบเราก็จะกราบพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั่นเวลาที่เราจะออกบรรพชาอุปสมบท เราจึงตัดสินปัญหา เราจะไม่แสดงธรรมกับพระธรรมดาในโลกมนุษย์ถือว่าไม่บริสุทธิ์ เราจะไปแสดงอาบัติ กับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่มหาปรินิพพาน มีใครกล้าคิดเหมือนหลวงปู่ไหม หลวงปู่ถือว่าพระในประเทศไอ้พระในโลกไม่บริสุทธิ์ จะบริสุทธิ์ได้ยังไงก็ดูเอาที่ แค่นี้ยังทำไม่ได้ แค่พระวินัยเล็กๆน้อยๆนี่ยังทำไม่ได้ยังประมาทผู้เป็นครูผู้เป็นบาผู้เป็นศาสดาอยู่ก็จะเป็นพระเป็นสมณะได้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ยังไง